สาระดีๆ กับกองบริหารการคลัง ตอน ประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อสอบถามข้อมูล ผ่าน LINE Group ต่างๆ ของกองบริหารการคลัง ไลน์การเงินการคลังส่วนกลางกรมประมง ใช้สำหรับติดต่อประสานงานและประชาสัมพันธ์ ข้อมูลการเงินการคลังที่เกี่ยวข้อง เฉพาะหน่วยงานส่วนกลางกับกองบริหารการคลังโดยตรง ไลน์เกณฑ์ประเมินผลด้านบัญชี ใช้ติดต่อประสานงาน ด้านการจัดทำรายงาน ตามเกณฑ์ประเมินผล การปฏิบัติงานด้านบัญชี ช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดในระบบ New GFMIS ไทย ติดตามทวงถาม รายงานทางการเงิน รวมถึงแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์ข้อมูล การเงินการคลังที่เกี่ยวข้องให้หน่วยงานได้รับทราบ ไลน์ดีเพนชั่นกรมประมง ผู้ขอผู้เบิก ใช้ติดต่อประสานงานและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการขอรับเงินบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกัน ติดต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อแจ้งการยืนยันการเบิกเงินบำเหน็จบำนาญประจำเดือน และให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับการใช้งานในระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการการรักษาพยาบาล ดิจิตอลเพนชั่น ไลน์ KTB EDC กค กปม ใช้ติดต่อประสานงานประชาสัมพันธ์ และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการรับเงินผ่านเครื่อง EDC ในระบบ KTB Corporate Online Line KTB เงินทุน ใช้ติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเงินทุนหมุนเวียน โดยเฉพาะ เช่น การรับนำส่งผ่านระบบ KTB Corporate Online และโอนเงินรายได้กลับส่วนกลาง ติดตามทวงถาม รายงานการเงิน รวมถึงแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ ข้อมูลต่างๆ ให้หน่วยงานได้รับทราบ ไลน์รับและนำส่ง KTB ใช้ติดต่อประสานงานประชาสัมพันธ์ และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการรับและนำส่งผ่านระบบ KTB Corporate Online ไลน์สร้างข้อมูลหลักผู้ขายกรมประมง ส่วนกลาง ใช้ติดต่อประสานงานข้อมูลหลักผู้ขาย การขออนุมัติ และขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขายสำหรับหน่วยงานส่วนกลาง ไลน์งานควบคุมทะเบียนกรมประมง ใช้ติดต่อประสานงานสอบถาม การทำงานด้านการบริหารพัสดุ เรื่องการกำหนดหมายเลขครุภัณฑ์ รับบริจาคครุภัณฑ์ ตัดโอนครุภัณฑ์ รับโอนครุภัณฑ์ ตรวจสอบครุภัณฑ์ที่จำหน่าย การจำหน่ายครุภัณฑ์ การตรวจสอบพัสดุประจำปี และเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารพัสดุ ไลน์การตรวจสอบสินทรัพย์ส่วนภูมิภาค ใช้ติดต่อประสานงานด้านการตรวจสอบสินทรัพย์ถาวร การตรวจสอบพัสดุประจำปี ตรวจสอบข้อมูลเฉพาะครุภัณฑ์ การสำรวจข้อมูล ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ด้านพัสดุ และติดตามทวงถามรายงานเกี่ยวกับการบริหารพัสดุ สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน หากต้องการจะติดต่อสื่อสาร หรือซักถามข้อมูล สามารถสแกน QR Code ตามหัวข้อต่างๆ ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากกองบริหารการคลังนะคะ